จากที่แม่กบลงคลิปฝึกทักษะการสื่อสารไปแล้วนะคะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะมากๆ แม่กบได้อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกขอบคุณจริงๆค่ะ เพราะทุกๆคอมเมนต์มันคือการที่ทุกคนให้โอกาสแม่กบได้ฝึกถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเองออกไปนะคะ หลายๆคนบอกว่าฟังเพลินดูเพลิน แม่กบอยากจะบอกว่าสิ่งนี้ค่ะ คือสิ่งที่แม่กบตั้งใจอยากจะให้คนดูได้สัมผัสในแต่ละคลิปของแม่กบเลย คือฟังเพลินๆดูเพลินๆแล้วได้ประโยชน์กลับไปไม่มากก็น้อยค่ะ แต่สิ่งที่มันเกินความคาดหมายแม่กบไปมากๆ ก็คือประโยคเหล่านี้ แม่กบเป็นแรงบันดาลใจกำลังฝึกเหมือนกันแวะมาหาแนวทาง เก่งมากสร้างแรงบันดาลใจ ทุกคนเชื่อไหมคะแม่กบไม่เคยคิดเลยว่าแม่กบจะได้อ่านประโยคเหล่านี้ในช่องของตัวเอง เพราะคิดว่าประโยคเหล่านี้คนที่เขาเก่งๆเท่านั้นถึงจะสมควรได้รับแม่กบขอบคุณจริงๆจากหัวใจเลยนะคะส่วนตัวแม่กบเองจะเป็นคนชอบคิดและเขียนมากกว่าพูดค่ะ ดังนั้นเวลาที่แม่กบจะพากย์เสียงในแต่ละคลิปแม่กบจึงจำเป็นต้องคิดและเขียนก่อนค่ะ ถึงจะเอามาพูดเป็นเรื่องเป็นราวได้ และถ้าหากแม่กบสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ใครได้จริงๆแม่กบก็อยากจะบอกเพียงแค่ว่าให้ทำทั้งๆที่กลัวเหมือนแม่กบนี่แหละค่ะ ค่อยๆนำเสนอตัวตนของเราออกไปทีละนิดทีละนิดให้คนได้รู้จักเรา การจะปั้นช่องให้โตไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้ค่ะโตเร็วเกินไปถ้าเรายังไม่คล่องอาจจะรับมือไม่ไหวเอาก็ได้นะ ค่อยๆฝึกถ่ายคลิปให้คนหยุดดู ค่อยๆพูดให้คนหยุดฟัง ฝึกอย่างสม่ำเสมอค่ะ ฝีมือเราก็จะค่อยๆดีขึ้นในทุกๆวันเองแม่กบฝึกทำตรงนี้มา 6 เดือนแล้วค่ะ ยังไม่ได้เก่ง แต่ก็กล้าขึ้นแล้วก็มั่นใจขึ้นในหลายๆเรื่องค่ะ พวกเรามาเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเคยมาเจอแม่กบครั้งแรก ถ้าอยากจะ support ความรู้สึกกันหรืออยากได้เคล็ดลับต่างๆ เรื่องงานบ้านงานเรือน อยากจะคอยดูการเติบโตของแม่กบไปเรื่อยๆ กดติดตามไว้ค่ะแม่กบจะมีเรื่องมาเล่าเรื่อยๆ แล้วก็จะมีเคล็ดลับดีๆ มาแบ่งปันอยู่เสมอๆ